Welcome back to my channel วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวแบบเต็มที่ และละเอียดที่สุดของ 2026 Ford Edge SUV ไซส์กลาง ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ แทบทั้งคันดีไซน์สปอร์ตขึ้นหรูขึ้น เทคโนโลยีล้ำขึ้น และสมรรถนะที่ดีขึ้นในทุกมิติฟอร์ดตั้งใจทำให้เอจรุ่นนี้เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนที่ชอบรถขับดีๆ ในชีวิตประจำวัน มาดูกันว่ามันมีอะไรใหม่ และคุ้มค่าขนาดไหนเริ่มจากดีไซน์ภายนอก 2026 Ford Edge มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงชัดเจน ตั้งแต่ด้านหน้าไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์ใหม่ ที่เรียวยาว ให้ลุคดุดัน และดูแพงขึ้นมอง หากเส้นไฟ DRL สว่างคมชัดช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมทุกครั้งที่เปิดใช้งานกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายใหม่ มีมิติ และช่วยให้ตัวรถดูทรงพลังกันชนหน้าปรับใหม่ มีช่องลมที่ใหญ่ขึ้นทำให้ภาพรวมด้านหน้าทั้งสปอร์ตและมั่นคงเมื่อมองจากด้านข้างตัวรถเส้นสายถูกออกแบบคมชัดล้ออัลลอย 20 นิ้วดีไซน์ใหม่ ช่วยให้รถดูแกร่ง และโดดเด่นกว่าเดิมเสาสีที่ลาดเล็กน้อยทำให้ตัวรถดูมีความเป็นคูเป้มากขึ้นหลังคาทูโทนในบางรุ่นยิ่งเสริมความเท่ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเลดแบบ light bar เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งดูล้ำยุค และเด่นชัดมากในตอนกลางคืนกัน นอชนหลังปรับใหม่ให้กว้างและดูมั่นคงประตูท้ายเป็นระบบไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีใช้งานสะดวกสบายมากเวลาแบกของเยอะๆตัวรถยังมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้น เพราะฟอร์ดออกแบบโครงสร้างให้ลู่ลมมากขึ้น และเพิ่มวัสดุกันเสียงหลายจุดทำให้การขับขี่เงียบและสบายเหมือนรถระดับสูงขึ้น ต่อมาดูภายในห้องโดยสาร ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่อัปเกรดมากที่สุด ในเอจ 2026 ห้องโดยสารใช้วัสดุแบบ soft touch เยอะขึ้นทำให้สัมผัสหรูขึ้นเบาะหน้าเป็นเบาะไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่น และระบายอากาศนั่งสบายมากรองรับสรีระดีแม้เดินทางไกลเบาะหลังพื้นที่ขากว้าง ไม่มีอึดอัด ดันและพนักพิงปรับเอนได้ทำให้ผู้โดยสารด้าน หลังสบายไม่แพ้ด้านหน้าแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่เรียบหรูหน้าจอกลางแนว ตั้งขนาด 13.2 นิ้วถือว่าใหญ่ และทันสมัยมากรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเต็มรูปแบบหน้าจอคมกริบสั่งงานลื่นตอบสนองไวรวมการตั้งค่าหลักทั้งหมดไว้ในหน้าจอนี้ทำให้แผงคอนโซลดูเรียบขึ้น และใช้งานง่ายขึ้นมาตรวัดดิจิทัล 12.3 นิ้วด้านหน้าคนขับให้ข้อมูลครบทั้งความเร็วแรงดันลมยางการประหยัดน้ำมันระบบช่วยขับ และยังสามารถเปลี่ยนธีมการแสดงผลได้ตามสไตล์ของผู้ขับระบบเสียง Bang & Olufsen ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมเสียงใส ลึกมีมิติมากทำให้ฟังเพลง หรือดูวิดีโอในรถสนุกขึ้นอย่างชัดเจน ระบบเก็บเสียงภายในถูกพัฒนาเพิ่มฟอร์ดเพิ่มฉนวนเสียง บริเวณพื้นรถประตูและหลังคาทำให้เสียงลม หรือเสียงถนนแทบไม่รบกวนเหมือนรุ่นก่อนพื้นที่เก็บของด้านหลังใหญ่ และใช้งานง่าย สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเหมาะกับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางบ่อย และต้องขนของเยอะเบาะหลังยังพับได้ 60 40 เพิ่มพื้นที่ได้อีกเยอะถัดมาดูด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Ford Edge 2026 เป็นเครื่อง 2.0 Turbo EcoBoost ที่ให้ พลังประมาณ 250 แรงม้า พร้อมแรงบิด 373 นิวตันเมตร ทำให้รถเร่งดีมาก การเร่งแซงบนถนนใหญ่ทำได้แบบมั่นใจ เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดตอบสนองไว และให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลการขับเคลื่อน AWD ก็มีให้เลือกระบบจะปรับการส่งกำลังไปที่ล้อหน้า และหลังอัตโนมัติตามพื้นถนนทำให้ขับมั่นใจขึ้นเวลาเจอฝนถนนลื่นหรือ เส้นทางขรุขระระบบกันสะเทือนปรับมาใหม่ ให้ความรู้สึกทั้งนุ่ม และมั่นคงดูดซาบแรงสะเทือนได้ดีขับในเมืองสบาย และนิ่งขับไกลก็ไม่เมื่อยพวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำควบคุมง่าย และมีน้ำหนักดีตามความเร็วช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นระบบความปลอดภัยในเอจ2026 นั้น ฟอร์ดจัดเต็มมาก ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนรถตัดหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองพวงมาลัยกล้อง 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเรียกว่าเป็นหนึ่งใน SUV ที่ให้ระบบความปลอดภัยครบที่สุดในคลาสราคาในต่างประเทศอยู่ประมาณ 38 000 46 000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นออปชั่น และระบบขับเคลื่อน ซึ่งถ้านำเข้าไทยราคาก็จะสูงขึ้น แต่เมื่อดูสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำพื้นที่ในรถกว้างสมรรถนะดีและระบบความปลอดภัยที่แน่นมาก ก็ถือเป็นรถที่คุ้มค่า และตอบโจทย์หลากหลายที่สุดรุ่นหนึ่ง และทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบเต็มและละเอียดของ 2026 Ford Edge หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆแล้ว เจอกันในคลิปหน้า